เดี๋ยวจะ มาดู วิธีการทำงานต่อไปนะครับ ผมจะไอตอนเนี้ย เส้น polygon เนี่ยมันยุ่งเหยิงไปไปไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาเคลียร์มานิดนึงนะครับ เราจะใช้ Dynamesh นะครับในการทำงานต่อ Dynamesh เนี่ยมันที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ Geometry แล้วก็ Dynamesh นะครับแต่วันนี้เราจะใช้ อีกที่หนึ่งนะครับ มันจะอยู่ใน Deformer เหมือนกันนะครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่เกียร์ ใช้ Remesh by Dynamesh ตัวนี้นะครับ ทำออกมาแล้วเนี่ย เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ มันมันกดยากกว่า ใช้ตรงนี้ง่ายกว่านะครับ ลองดู นะครับ เราจะแก้เส้นใหม่นะครับ ให้มันเป็น โพลีกอนที่เอาไว้สำหรับปั้นได้ดีนะครับ ให้เราเลือกที่เกียร์นะครับ เลือก Remesh by Dynamesh ตัวนี้ มันก็จะมีกล่องมาครอบแบบนี้ ตัวนี้ไม่ต้องไปปรับมันก็ได้นะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ ที่เราจะปรับคือตัวสีขาวตรงนี้ มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ตัวนี้มันจะ กำหนดจำนวนโพลีกอน คือเราตั้งไว้เลยว่าเราจะเอาโพลีกอนเท่าไหร่ เสร็จแล้วมันจะ remesh ให้เราตามจำนวนโพลีกอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนนะครับ เลื่อนปุ๊บมันก็จะมีเส้นไอตัวเลขบอก เห็นตัวเลขไหม คร่าวๆนะผมเลื่อนไป สี่หมื่นห้าพัน มันก็จะ reset ไอตัวเนี้ยออกมาให้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน อันนี้มัน สี่หมื่นสี่พัน ใกล้เคียงนะครับ ถ้าโพลีกอนน้อยเนี่ย มันก็จะ reset ออกมาน้อย เอ้ย ไม่ไม่ไม่คมชัดนะครับ ถ้าโพลีกอนเยอะเนี่ย มันก็จะคมชัดนะครับ ตัวนี้มันจะทำงานได้ไวนะครับ ไวกว่าไอ้ตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกันมันไวกว่านะครับ มันน่าจะเป็น เป็นเพราะมัน เจาะจงไปเลยว่าจะเอากี่โพลีกอนนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้สุดเลย มัน limit ไว้ที่หนึ่งล้านนะครับ เราก็ดันไปจนสุดเลยให้มันได้หนึ่งล้าน เนี่ยมันก็จะตันที่หนึ่งล้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย มันจะทำงานแป๊บเดียวนะครับ เสร็จแล้ว กด accept ตอนนี้เราก็ได้ รถ ที่เรา remesh ใหม่ใหม่แล้วนะครับ ตรงตรงนี้ไม่ได้เปิดใช้งานนะ เอาไว้ปั้นต่อได้ นะครับ โดยที่การ การ remesh ของมันเนี่ย มันลักษณะคล้ายๆ Dynamesh เนี่ยแหละ ออกมาเป็น resolution เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะ กำหนดไปที่ปริมาณ polygon นะครับ ที่หนึ่งล้าน ตัว boolean นะครับที่ตัดออกมาเนี่ยเราตัดทีละ part ก็ได้นะ ตัด ตัดเฉพาะ เฉพาะ ตัวรถด้านบนเราก็ตัดชิ้นหนึ่ง ตัดพื้นอีกชิ้นหนึ่งแยกเป็นสองชิ้นก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำมาแล้วมันรวมกัน นะครับ เดี๋ยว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 ผมจะวน วนมาให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันตัดแยกชิ้นกันก็ได้นะครับคือ boolean ใช้ boolean แยกชิ้นกันก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เรา reset remask เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำต่อนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ตัว deformer เนี่ย ไอไอ project primitive มันก็เป็น deformer ตัวหนึ่งมันมีตั้งหลายอันนะครับ เวลาทำงานเนี่ย ปิด ปิดเส้นไปก่อนก็ได้ถ้ามันมันมี polygroup อยู่นะครับปิด ปิดไอ้คำว่าลายเนี่ยเส้นเนี่ย ปิดไปมันจะได้ไม่เกะกะ อันนี้เรา remask เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดู deform ที่เราใช้งานเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราใช้ Project Primitive Project Primitive มันก็เป็น Deformer ตัวหนึ่งนะครับมันมีตัวอื่นอีกนะครับตามชื่อมันเนี่ย ใช้งานไม่ยากนะครับลองกดเล่นดูก็ได้ Twist Twist ก็จะบิดเป็นเกลียว เราก็ไม่ต้องบิดเวอร์ขนาดนั้นก็ได้ เราบิดนิดบิดหน่อยนะครับ ถ้าเรา ไม่ไม่เอานะครับเราก็เลือกเกียร์แล้วเราก็กด delete ลองดูตัวอื่นนะครับเช่น อะไรดีอะ Taper นะครับลองดู Taper มันจะเป็นยังไง ก็เลือกตาม ตัว handle ของมันเนี่ย Taper ก็เป็นแบบนี้ สมมติเราอยากจะได้ รถที่มันมีฟอร์ม stylized หน่อยนะครับ เราก็เอา deform เนี่ย คุมมันอีกทีหนึ่งที่หลังสมมุติว่ามันเป็นพวก งาน stylized นะครับเช่น ฟอร์มแบบ ฟอร์มที่มีการ ดัดแปลง shape เยอะๆนะครับหรือว่าเป็น เป็นการ์ตูนที่ ที่มีการ ดัด shape เยอะๆเนี่ยบางทีเราอาจจะปั้นตรงๆไปก่อนนะครับแล้วใช้ deformer เนี่ย คลุมอีกทีหนึ่งแล้วก็ดัดให้มันเข้ารูปอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะง่ายกว่า ง่ายกว่าในการที่เราจะปั้น ปั้นออกมาเลยอ่ะ มันจะทำยากนะครับเราต้องมา มาคลุมไอตัวป่องความป่องตรงกลาง นะครับเพราะฉะนั้นเราเราเราใช้ เราใช้ deformer เนี่ย จัดการ ตบตอนท้ายมันจะง่ายกว่านะครับ ซึ่ง deformer ก็มีให้ใช้หลายอันนะครับ inflate บวมมันขึ้นมาก็ได้ ไอ้บวมๆเนี่ยต้องระวัง โปรแกรมมันระเบิดนะ จะทำอะไรประหลาดประหลาดก็เซฟไว้ก่อน โอเค deform อะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับ deformer อันอื่นก็ไปลองทำกันเอาเองแล้วกันไปลองเล่นกันเอาเอง การปรับเนี่ยมันมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับมันก็เลื่อนเลื่อนไปมาแค่นั้นเองสมมติว่ามันสั้นไปก็เลื่อนขึ้นมา ต่ำไปก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่เอาก็กด delete เดี๋ยวผมจะใช้ deformer นะครับ ตัวนี้ deformer พอกดปุ๊บมันก็จะมีจุด ขึ้นมาให้เรานะครับเราสามารถเพิ่ม หรือลดจำนวนจุดได้นะครับ มันต้องเพิ่มได้สิ หรือเพิ่มไม่ได้ อ่ะอยู่ตรงนี้ อ่ามันจะเพิ่มได้นะครับก็คือ divide นะครับ อันนี้เราจะไม่ไปไปเซตอะไรมันนะครับ เอา เอาเดิมๆเลยนะครับมันจะมีจุดเท่านี้แหละ เดี๋ยวจะใช้ deformer ตัวนี้ปรับเชฟให้มันหน่อยนึงให้มันดู ดูสวยขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ย ตอนนี้จุดที่มันเห็นเป็นสีขาวเนี่ย มันจะควบคุมตัวรถ ควบคุมพื้นผิวไว้ทั้งหมด วิธีการใช้งานคือเราจะดึงเป็นบางจุดนะครับเป็นบางจุด เพื่อให้ บริเวณนั้นเนี่ย มันมันยืดตามไอตัว guideline ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เวลามันสร้างขึ้นมาเนี่ย มันดึงทุกจุดเลย แต่ถ้าเราจะต้องการจะใช้บางจุดเนี่ยเราก็ แมสนะครับจุดที่เราไม่ใช้เนี่ยทิ้งไป แล้วก็แมสจุดนี้ที่เราไม่ใช้ จุดนี้ที่เราไม่ใช้ จุดนี้ที่เราไม่ใช้ เหลือแค่ตรงเนี้ยที่เราใช้เราไว้ดึง อ่ามันก็จะขึ้นเฉพาะ ฟอร์มที่มัน ที่มันอยู่บริเวณนั้น แต่ถ้าเกิดเราจะทำเงี้ยมันทำยากนะครับ วิธีการคือเราแมสเฉพาะ อันที่เราจะดึงนั่นแหละ นะครับ แมสอันที่เราจะดึงนะเสร็จแล้วสลับแมส สลับแมสปุ๊บ ไอตัวที่เราไม่ได้แมสเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแมส ไอตัวที่เราแมส มันก็จะกลายเป็นไม่ได้แมสนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ดึง วิธีการเลือกก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะผมจะ แมสตรงนี้นะครับ แล้วก็สลับ นะเพื่อจะดึง จุดด้านบนทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาพร้อมกันนะผมก็จะดึงขึ้นมาปึ๊บ ให้มันแบบ stylize หน่อยนะครับ เสร็จแล้วมาที่มุมบนนะครับ แมส จุดหน้าถ้าเราอยู่ในมุมที่เป็นเป็น top view หรือว่า front view เนี่ย เราเลือกทีนึงเนี่ยมันจะเลือกทั้งหมด ตามแนวของมันทั้งหมดเลยนะครับ เลือกแมสเสร็จแล้วเนี่ย ให้สลับแมสนะครับ กดสลับแมสแล้วก็ดึงขึ้นมา ให้หน้ารถมันโค้งหน่อย มันจะได้ดูแบบ สวยงามขึ้น เสร็จแล้วไปแมสด้านหลัง ที่ตูดรถนะครับ สลับแมส แล้วก็ดึงตูดให้มันโค้งๆหน่อย ไม่ต้องเวอร์ไปนะ เอาแค่นี้ก็พอ ตรงกลางก็ดูแล้วถ้ามันโอเคแล้วก็ไม่ต้อง อประมาณนี้เสร็จแล้วกด accept นะครับ แล้วมันก็มี deformer อื่นๆหลายๆอันเนี่ยเราลองประยุกต์ใช้ดูก็ได้นะครับ เวลาเราประยุกต์ใช้เนี่ยเราก็ใส่ ค่า นิดเดียวก็พอไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเวอร์ไป สมมุติเราจะใช้ taper เราก็ใส่แค่ แค่นิดเดียวก็พอนะครับ เพื่อให้มันดูสอบสอบลงหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ ไอตัวรถมันก็หลังคามันก็ บีบๆเข้ามาใช่ไหมเราก็เอา taper เนี่ยบีบลงมาหน่อยก็ได้ หรือเราปั้นรถตอนที่มันกำลังวิ่งอยู่นะครับเราอาจจะใช้ skill ก็ได้ เนี่ยวิ่งอยู่เออวิ่งอยู่นะครับ เป็นแบบ เป็นแบบ dynamic นะครับ อ่าค่อยว่ากัน หรือเบรกก็ได้เบรกเบรกก็มางี้ อ่า ทำไมทำไมมันไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ต้องไปใส่มันนะครับ อ่าเสร็จแล้วสำหรับ deform นะครับที่เราเอามาปรับ ถ้า ตอนแรกนะ มันจะเป็นแข็งๆใช่ไหมล่ะ มันเป็นแข็งๆเป็นเรียบๆตรงๆเนี่ย มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับเราก็ ปั้นธรรมดานี่แหละถ้าปั้นโค้งๆมันจะปั้นยาก เราปั้นเรียบๆธรรมดาแหละพอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็ใช้ deform deformer นะครับ ดัดมันหน่อยหนึ่งให้มัน ให้มันสวยขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยว ก็จะมาเริ่มทำ กระจกประตูกันละนะครับอันนี้ ไว้แค่นี้ก่อน